นะครับคำว่าโชคดีในเรื่องของการงาน นะครับโชคดีในเรื่องของการงานซึ่งผมดูแล้ว สรุปแล้วนะครับมีอยู่4ลัคนาราศีที่เด่นๆด้วยกัน นะมีอยู่ที่4ลัคนาราศีที่เด่นๆด้วยกัน นะครับนะโชคดีเรื่องงาน นะครับมีโชคดีในเรื่องของการงาน นะ เอาละ ทั้งหมดมีอยู่4ลัคนาราศีด้วยกันนะครับลัคนาราศี ที่1ลัคนาราศี ตุล นะครับมีใครลัคนาราศีตุลบ้างนะฮะตุลชูป้ายไฟให้เลยชูป้ายไฟให้เลย ลัคนาราศีตุลนะลัคนาราศีแรกที่จะโชคดีในเรื่องของการงาน นะครับลัคนาราศีแรกที่จะโชคดีในเรื่องของการงานนะครับ ลัคนาราศีที่สองขอบคุณคุณเสกสรรนะครับที่แบ่งปันไปเรียบร้อยแล้วขอบคุณมากๆเลยนะครับ ลัคนาราศีที่สองที่จะโชคดีในเรื่องของการงาน นะครับได้แก่ชาว ลัคนาราศีอะไรลัคนาราศีกันนะซินแสหมิงชูป้ายไฟให้เลยลัคนาราศีกันนะครับ นะสวัสดีคุณจานิดนะคะจานิดนะฮะทำไมจานิดไปเอาอีโมจิ แบบนี้มาจากไหนเนี่ยทำไมมีอีโมจิไม่เหมือนคนอื่นทำไมคนอื่นเขาไม่มีเหมือนจานิดล่ะอ๋อจานิดเป็นสมาชิกซูเปอร์ VIP นี่เอง นะ นะฮะจานิดเนี่ยนะซูเปอร์ VIP อะไรเนี่ยพรทิพย์แซ่โง่อยากมีดวงมีตังไม่มีสักเลยคนเกิดเยอะ สักอะไรไม่มีสักอะไรฮะสักน้ำมันเหรอ หรือสักอะไรเสือเพ่นเหรอ สักอะไร ฮะโอ้ย นะฮะจานิดทำไมมีอิโมจิเยอะจังเลยคะคนอื่นเขาไม่เห็นมีเหมือนจานิดบ้างอ่ะ ฮะเป็นสมาชิก ซูเปอร์ VVIP เหรอ จานิด นะ นะฮะ นะ เอานะฮะ นะ เอา นะครับลัคนาราศีแรกคือลัคนาราศีตุลนะที่จะมีโชคดีเรื่องงาน ลัคนาราศีที่สองคือลัคนาราศีกัน นะครับในเดือนสิงหาคมนี้ที่จะมีโชคดีในเรื่องของการงาน นะ ลัคนาราศีที่3ที่จะโชคดีในเรื่องของการงานได้แก่ชาวลัคนาราศีมีนชูป้ายไฟให้เลยลัคนาราศีมีน ชูป้ายไฟให้เลยลัคนาราศีมีนนะ นะฮะลัคนาราศีที่3ลัคนาราศีมีนนะ ลัคนาราศีสุดท้ายท้ายสุด นะ ที่จะมีโชคดีในเรื่องของการงาน นะครับโชคดีในเรื่องของการงานได้แก่ชาวลัคนาราศีสิงห์อ้าวชูป้ายไฟให้เลยลัคนาราศีสิงห์นะ ชูป้ายไฟให้เลยนะฮะนี่แหละสี่ลัคนาราศีที่จะ โชคดีในเรื่องของการงาน นะครับ สี่ลัคนาราศีที่จะมีโชคดีในเรื่องของการงานนะ ถือว่านะครับ เฮงและปังมากๆนะสี่ลัคนาราศีในเดือนสิงหาคม นะครับ ที่จะโชคดีในเรื่องของการงาน นะ สี่ลัคนาราศีนี่แหละ ที่จะมีโชคดีในเรื่องของการงานลัคนาราศีที่หนึ่งลัคนาราศีตุล นะ โดดเด่นมากๆดาวไปโดดเด่นขนาดเนี้ยต้องโชคดีในเรื่องของการงานแน่นอน นะฮะ นะฮะ นะฮะอะไรเนี่ยตุลไม่มีจะกินแล้ว โถดูลัคนาผิดแล้วปลาสลิดเอ้ย นะฮะไม่รู้จะพูดคำไหนโผล่มาตุลไม่มีจะกินแล้วไอ้เนี่ยดูลัคนาผิดดูหน้าตาเออด้วยเนี่ย นะฮะนะฮะ นะฮะ นะนี่แหละนี่แหละ จะโชคดีเขาไม่ได้ชื่อปลาสลิดหรอกแต่ไม่รู้จะเรียกอะไร เนี่ยฟังลัคนาผิดแล้วก็ชอบโวยวาย นะฮะนะตุลนะจะมีโชคดีในเรื่องการงาน นะจะมีโชคดีในเรื่องของการงานสี่ลัคนาราศีนะคะคุณรีวิวแบบบิวบิวสวัสดีนะคะเนี่ยเขามา short note ไว้ให้ด้วย ขอบคุณคุณรีวิวแบบบิวบิวก็ซะนะคะเขาอุตส่าห์มา short note ให้เนี่ย นะ นะครับ ย้ำนะย้ำสี่ลัคนาราศีที่จะมีโชคดีในเรื่องของการงานเช่นได้งานใหม่บางคนสมัครงานตั้งนานแล้วก็ยังไม่ได้อ้าวสิงหาคมจะได้ หรือ นะฮะมีโอกาสที่จะนะฮะ ได้เลื่อนตำแหน่งได้ขยับไปทำในตำแหน่งที่เราชอบ หรือว่าได้เจ้านายได้ผู้ร่วมงานได้ลูกค้าที่ดี ทั้งหมดทั้งมวลนี้รวมความอยู่ในโชคดีในเรื่องของการงานทั้งสิ้นนะครับ คุณวีนาบอกว่าวีนามาขอใจค่ะโอ้ยทำไมน่ารักอย่างนี้เนาะคุณวีนานะชูป้ายไฟให้คุณวีนาหน่อยนะฮะนี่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  นะฮะ นะฮะนะฮะ นี่แหละครับสี่ลัคนาราศีที่จะโชคดีในเรื่องของการงาน นะขอย้ำนะครับสี่ลัคนาราศีที่จะมี โชคดีในเรื่องของการงาน รวมความแล้วก็คือโชคดีในเรื่องของการงานขอบคุณนะฮะ สำหรับดอกกุหลาบนะคะจากคุณนัทนพินนะคะนุชนพินหรือนัทนพินไม่รู้สะกดผิดหรือเปล่านะผมนะ ครับนะฮะ สวัสดีคุณเอมินะครับคุณเอมิมาแล้วนะครับคุณเอมินะ เอานะนี่คือสี่ลัคนาราศีที่จะมีโชคดี ในเรื่องของการงาน นะครับอย่างเช่นลัคนาราศีตุลเนี่ยก็โดดเด่นมาก นะใครที่งานน้อยๆอยู่ก็น่าจะขยับงานเยอะขึ้น มีอะไรที่ดีๆเข้ามามากขึ้น นะ นะฮะ นะครับ หรืออย่างลัคนาราศีกันเนี่ยดาวก็ไปโอ้โห ดาวพุธอย่างเงี้ยไปส่งผลดีในเรื่องของการงานอย่างเงี้ย รับรองสำเร็จแน่ๆชาวลัคนาราศีกัน คุณสุจริตเหรอคะ นามสกุลภักดีนะฮะ ติดตามอาจารย์มาหลายปีทายได้แม่นยำดังตาทิพย์ขอบคุณมากที่สละเวลาเพื่อให้กำลังใจแก่ทุกคนโอ้ยขอบคุณนะคะเดี๋ยวชูป้ายไฟให้คุณสุจริตภักดีหน่อยชูป้ายไฟให้เลย อย่างนี้เลยอย่างนี้เลยนะ นะฮะ นี่แหละนี่แหละนะครับ นะฮะ นะฮะ คุณจ่าเอสวัสดีครับนะฮะนี่แหละคือสี่ลัคนาราศีที่จะโชคดีในเรื่องของการงาน นะฮะลัคนาราศีมีนก็อยู่ในนั้นด้วยนะลัคนาราศีมีนก็อยู่ในนั้นด้วย นะครับแล้วก็มีอีกหนึ่งลัคนาราศีคือลัคนาราศีสิงห์ นะครับที่จะมีโชคดีในเรื่องของการงาน นะคือดูแล้วเวลาดูว่าจะโชคดีเรื่องอะไรเนี่ยอย่างถ้าเกิดจะดูโชคดีในเรื่องการงานเนี่ยก็ต้องไปดูที่ดาวที่อยู่ในลอยอยู่ในเรือนกัมมะ หรือดาวที่ไปลอยเด่นในเรือนกัมมะหรือดาวเจ้าเรือนในของเรือนกัมมะหรือดาวที่เล็งไปยังเรือนกัมมะหรือดาวที่ทำมุมกับเรือนกัมมะแล้วมันทำมุมในทางที่ดีกับเจ้าเรือน ก็เป็นนะครับ สี่ลัคนาราศีที่สามารถจะ ออกคำพยากรณ์ได้เลยว่าจะโชคดีในเรื่องของการงานนะหรือบางคนทำงานอยู่แล้วอาจจะไปได้จับรับจ็อบ งานที่2งานที่3แล้วได้สตุ้งสตังดีขึ้นมาอย่างนี้ใครจะไปรู้เรา นะมีโอกาสที่จะเป็นไปได้ในลักษณะนั้น นะครับมีโอกาสที่จะเป็นไปได้ในลักษณะนั้น นี่คือนะครับจัดอันดับดวงในเดือนสิงหาคม 2568 นะครับ นะฮะ นี่แหละนะครับ ใครเนี่ยทำไมเมื่อวานไม่ไลฟ์ เหลืองกู นะฮะ นะครับ ต้องมาวันนั้นวันนี้ <laughs> นะฮะ นะฮะเนี่ยคือนะครับ ลัคนาราศีทั้ง4ลัคนาราศีที่จะดวงดีในเรื่องของงานนะ นะฮะ นะอ้าวเข้ามาแล้วนะครับอ้าว ขอส่ง mini heart ให้กับ FC หน่อยนะฮะคุณที่เข้ามาใหม่นะฮะ คุณวันติกาสวัสดีค่ะ mini heart นะคุณวันติกานะฮะ คุณอะไรเนี่ยแมปเปอร์เหรอแมปเปอร์ช็อปเหรอนะฮะ นะฮะนะฮะ คุณอะไรวะ คุณอ่านไม่ออกอะไม่ใช่อะไรหรอกที่นั่งนิ่งๆอยู่เนี่ยนะ คุณนพรัตน์รุ่งเสถียรนะครับส่ง mini heart ให้หน่อยนะเข้ามาเม้นแล้วนะฮะนะ mini heart นะนี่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 นะฮะ อะไรคุณแมปเปอร์ช็อปหัวเราะมา5555หัวเราะอะไรทำไมไม่บอกอะโหบอกกันหน่อยซิ หัวเราะที่ผมอ่านมันสะกดไม่ออกกันเหรอ แทนที่จะเวทนาซินแสหมิงแม่งสะกดไม่ออกเว้ยหัวเราะใส่ผมอย่างนี้ได้ไงอ่ะ <laughs> นะสีลัคนาราศีนะ นะฮะนะฮะ นะฮะ นะ ถามมาได้เมื่อวานไม่ไลฟ์เหรอ นะฮะ ทำไมเมื่อวานไม่ไลฟ์ก็ไลฟ์วันนี้ไลฟ์กำลังนั่งไลฟ์อยู่ทำไมไม่ดูตอนไลฟ์เล่า นะ นะ ผมก็ขำๆไปงั้นละฮะไม่ได้อะไรมากหรอกนะฮะ นะฮะ นะเอา นะ สี่ลัคนาราศีนะครับที่นะฮะ ดวงโชคดีในเรื่องของการงานนะย้ำนะมีลัคนาราศีตุลลัคนาราศีกันลัคนาราศีมีนลัคนาราศีสิงห์ อย่างลัคนาราศีสิงห์เนี่ย นะฮะก็ถือว่า นะครับจะโชคดีในเรื่องของการงานเช่นกันนะครับ คุณอะไรเนี่ยฮะเห็นเสื้อแล้วตาลายค่ะ หลับตาสิคะหลับตาแล้วเอาผ้าผูกตาก็ได้แล้วฟังเอาหูฟังอย่างเดียวนะจะได้ไม่ต้องดูลายตานะคะ อยากเล่นหมากฮอตไหมเนี่ยมีตารางหมากฮอตอยู่ที่เสื้อด้วยชอบไหม เว้ยเฮ้ย นะฮะ ผูกตานั่นแล้วฟังอย่างเดียวจะได้ไม่ต้องลายตานะ น่าเวทนาชิบหายเลยนะฮะเอาโอเคนะคะ เอา